สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Propertypro Thailand พาทุกท่านมาชมทาวน์โฮมนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในถนนนิมมานเหมินซอยจำปีค่ะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะ จะเข้าทางถนนสิริมังคลาจารย์ก็ได้นะคะ หรือว่าเข้าทางถนนนิมมานเหมิน หรืออีกทางหนึ่งนะคะ เข้าจากทางถนนสุเทพค่ะ จะเป็นเข้ามาจากทางคณะแพทย์นะคะ เข้ามายังซอยจำปีค่ะ ก็จะพบกับทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ เป็นทาวน์โฮมสามชั้นค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดิน ยี่สิบสาม ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมด้านในค่ะ เชิญค่ะ มาด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องรับรองค่ะ ที่เป็นห้องกระจกนะคะ ตรงนี้จะสามารถทำเป็นห้องนั่งเล่น หรือว่าทำเป็นล็อบบี้ก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าอยากใช้ทาวน์โฮมหลังนี้ทำเป็นห้องพักแบบเกสต์เฮาส์นะคะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็ติดตั้งเครื่องปรับอากาศไว้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนต่อเติมไปยังห้องครัวค่ะ และขึ้นไปยังชั้นสองนะคะ ชั้นสองจะเป็นห้องขนาดกว้างเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านหน้านะคะ สุดมาจนถึงด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นปูปาเก้ทั้งหมด มีระเบียงกว้างค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ แต่ส่วนด้านหลังก็สามารถทำเป็นส่วนซักล้างได้ด้วยค่ะ ต่อไปเราขึ้นไปยังชั้นสามกันนะคะ ส่วนของชั้นสามค่ะจะประกอบไปด้วยสองห้องนอนใหญ่ๆเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งจะอยู่ทางด้านหน้า อีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางด้านหลังค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ มีระเบียงกว้างทั้งห้องด้านหน้าและด้านหลังค่ะ ทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่บนที่ดิน ยี่สิบสาม ตารางวาค่ะ เป็นทาวน์โฮม สามชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อย ตารางเมตรค่ะ ราคาคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพียงแค่ แปด ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจเยี่ยมชมสถานที่ค่ะ ติดต่อพวกเรา Property Pro นะคะ ได้ตามเบอร์โทรนี้เลยค่ะ และอย่าลืมค่ะ กดไลค์ Subscribe และกดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าเราจะพาไปชมที่ไหน ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ